อาเธอร์ เบเธอร์บิเยฟเผย เขายังไม่ใช่นักชกที่ดี โดยล่าสุดนั้นอาเธอร์ เบเธอร์บิเยฟ แชมป์โลก WBC WBO และ IBF ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทพิกัด 175 ปอนด์ที่เขามีกำหนดการขึ้นชกล้มแชมป์กับทางดิมิทรี บิวอลซูเปอร์แชมป์โลกของ WBA ในวันที่ 12 ตุลาคม หรือเช้ามืดในวันที่ 13 ตุลาคมตามเวลาในประเทศไทย ที่กรุงริยาดประเทศซาอุดิอาระเบียสำหรับทางอาเธอร์ เบเธอร์บิเยฟ เขามีสถิติการชกชนะ 20 ครั้ง เขาชนะน็อกทั้ง 20 ครั้ง เขายังไร้พ่าย แต่เขาก็ยังถูกตั้งคำถามถึงทักษะในการชกมวย ที่ในบางไฟเขาตกเป็นรองคู่ชก แต่ท้ายที่สุดนั้น เขาก็กลับมาเอาชนะน็อกไปได้ ซึ่งทางเบเทอร์บิเยฟ เขาได้กล่าวถึงเรื่องนี้ว่า ผมยังคงต้องพัฒนาตัวเอง ผมต้องทำหน้าที่ ผมต้องฝึกซ้อมให้มากขึ้น เพื่อพัฒนาทักษะการชกมวยให้ดีขึ้น ผมจะพยายามเป็นนักชกที่ดี เพราะเป้าหมายของผมคือการเป็นนักชกที่ดี ตอนนี้ผมยอมรับว่า ผมไม่ใช่นักชกที่ดี ผมต้องฝึกให้หนัก ไม่ใช่เพื่อไฟท์กับบิววอลแต่เพื่อสำหรับใครก็ได้ อาเธอร์ เบเธอร์บิเยฟกล่าวนั่นเอง